แมนยูนำ2-0ไม่รู้ แต่อาร์เซนอลจ่าฝูงแน่นอน ดีใจกับแฟนปืนด้วยนะ ครึ่งแรกเนี่ยอัดเวสต์แฮมไป 1-0 ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อน ส่วนแมนยูได้ 2 ประตูในครึ่งแรกเลยเหลือเชื่อเหมือนกันนะ จากเมสันเมาท์และเบนจามินเชสโก เริ่มเกมมาแมนยูดูท่าจะป้อแป้นะซันเดอร์แลนด์ได้ปาดผ่านหน้าเกือบนำก่อน 1-0 แต่นาทีที่ 8 เท่านั้นแมนยูพลิกนำก่อนได้ 1-0 จากเมสันเมาท์เป็นลูกที่เอมบูโมเล่นกับอามัดทางฝั่งขวาครับ แล้วเอมบูโมเนี่ยตัดเข้าในด้วยซ้ายแล้วก็เปิดเข้ามาเมสันเมาท์จับด้วยซ้ายแล้วยิงด้วยขวาเข้าไป volley เข้าไปเสียบมุมสวยงาม และจุดเด่นในเกมนี้ของแมนยูคือดิโอโกดาโลนะใช้เท้าเปิดบอลไม่แม่น ใช้มือทุ่มไกลแม่งเลย นี่เลยเป็นข้อดีของดาโลนะที่ทำไมโค้ชทุกคนถึงใช้และอยู่กับแมนยูได้ยาวนานขนาดนี้ เพราะโค้ชสั่งให้ทำอะไรก็ทำใครแบบทำอะไรไม่เป็นตัวเองทำให้หมดเลย และเป็นที่มาของการนำ2-0 ด้วยเป็นการทุ่มไกลครับจากฝั่งขวาแล้วทุ่มมาเนี่ยกองหลังของซันเดอร์แลนด์เนี่ยโหม่งกันไม่ขาดครับสุดท้ายไปเข้าทางเบนจามินเชสโกโอ้โหเชสเคยิงประตูที่ 2 ในลีกของซีซั่นนี้ได้แล้ว ก็ต้องชมการยืนตำแหน่งของเชสโก้นะแต่จริงๆเนี่ยผมว่าเชสโก้เนี่ยควรจะยืนมาแย่งโหม่งนะแต่ว่าพอไปยืนข้างในก็ทำประตูได้ก็ดีเหมือนกัน ท้ายครึ่งแรกแฟนผีได้หวาดเสียวจากจังหวะเช็ค VAR ลุ้นจุดโทษนะเบนจามินเชสโก้เนี่ยแหละที่ทำประตู 2-0 ยกเท้าสูงนะถึงแม้ว่าจะไม่โดนเนี่ยแต่มันก็อันตรายพอสมควร ตลกคือตัวของซันเดอร์แลนด์เนี่ย acting นะคือเท้าไม่โดนหัวเลยแต่บอลน่ะโดนหัวแล้วเขาเหมือนจะคิดว่าแบบเอ้ยอันนี้มันคือเท้าแล้วแม่งก็ acting ว่าเจ็บหัว สุดท้ายกรรมการเช็คจอครับมันอันตรายก็จริงแต่ว่ามันไม่โดนศีรษะจริงๆนะไม่ได้สัมผัสกันก็ไม่ได้เป็นจุดโทษ ส่วนเซนเนอร์ลัมเมนส์วันนี้ก็ยังไม่พลาดอะไรนะมีจังหวะบินเซฟสวยๆด้วยอยู่ที2ที ขอให้ผลเป็นใจและแมนยูกลับไปลุ้นท็อป 10 อีกครั้งหนึ่งด้วยเถอะสาธุ